สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านงานยุ่งไหมคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะท่าน
นี่ค่ะท่าน
อันนี้ดีกว่าค่ะท่านกระเช้าสวยๆหรูๆดูดีกว่าแน่นอนค่ะ
ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับ
มีอะไรเหรอคะกำนัน
อ๋อ ผมมองดูกระเช้าอะครับ ว่ามีฉลากหรือเปล่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาแพงหรือถูกหรอกนะครับ
ทำไมเหรอคะ กระเช้าไม่มีฉลาก แล้วมันเป็นยังไงไม่ปลอดภัยตรงไหนเหรอคะ
เพราะฉลากจะบอกรายละเอียดของสินค้าในกระเช้า เช่นราคาหรือวันหมดอายุ ถือเป็นกระเช้าที่สร้างความมั่นใจให้สำหรับผู้บริโภคในการเลือกซื้อได้นะครับ
อ๋อเพราะถ้าไม่มีฉลากเนี่ยก็อาจจะหมายถึงของในกระเช้าไม่ได้คุณภาพเอาของหมดอายุมาขายไม่ปลอดภัยเลยนะเนี่ยก่อนซื้อเนี่ยเธอคงไม่ดูฉลากสินะ
ผมขอเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ เพราะมีฉลากบอกให้รู้ว่ามีของดีอะไร คุณจะใช้วิธีเดียวกับผมก็ได้นะครับ